สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้อาการเพลายันนะครับ อาการเพลายันเป็นยังไงมาดู อาการของเพลายันเนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยมันอยู่เข้าไปข้างใน ปกติต้องอยู่เสมอนี้เลยนะ เนี่ยรถเพิ่งออกเมื่อวานนะ นี่มีคราบน้ำมันออกมาแล้วนะครับ ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ย น้ำมันจะออกมากกว่านี้อีก นี่น้ำมันออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะแก้เพลากลางห้อยนะฮะ ตอนนี้เพลากลางมันลงอยู่ข้างล่างแบบนี้ แล้วผมจะทำการให้มันขึ้นไปนิดนึง เพื่อที่ว่าให้ให้ระดับมันได้กัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะแก้ให้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังตอนหลังตอนติดตั้งเสร็จนะครับ ผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ แล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง เอ๊ เริ่มจากอันแรกนะ แก้เพลากลางห้อย นี่จากเดิมตอนแรกที่มันอยู่ตรงนี้ นี่มันขึ้นไปแล้ว อันนี้มันทำให้ตรงเลย นี่เสร็จไปอย่างหนึ่ง แล้วก็ นี่เสมอแล้วนะครับ ตอนนี้เสมอเลยนะ เสมอกันเป๊ะพอดีเลย นี่มันต้องแบบนี้นะครับเพลาไม่ยันนะครับแบบนี้ แล้วก็เสริมด้วยท่อสูตรเม้งซัง นี่ข้างนี้ นี่เม้งซัง นี่ท่อสูตรเม้งซังครับ จบรายละเอียดนะครับ สองพันยี่สิบ เดี๋ยวยังมีอะไรนะ มีอุด อี จี อาร์ อีก เดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวพาจะมาดู อี จี อาร์ กันนะครับ นี่ คันนี้ได้ทำการอุด อี จี อาร์ นะครับ ของ ของ เอช พี ดี ใช้ท่อน้ำวนนะ ทางทางร้านเราใช้ของท่อน้ำวน แล้วก็แผ่นอุดของ เอช พี ดี แล้วก็ ข้อสูตรเม้งซัง นี่ เม้งซังแท้ๆนะครับ เม้งซังครับ เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงท่อเม้งซังกัน ดังหวานๆนะครับท่อนี้ มีเสียงปู้ด้วย โอเค ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครสนใจสเต็ปนี้ติดต่อผมได้ ใช้งานยาวๆเลยครับ ทำทีเดียว ขอบคุณครับ